ความรักครั้งไหนความรักครั้งนั้นความรักของฉัน ที่ผ่านมา ก็ใช้ไปวันวัน แต่ว่าครั้งนี้การมาครั้งนี้ความรักเธอนั้นที่มา มันดีอย่างมากมายก็เธอ นั่นคือคนที่ใช่และพอดี จากนี้ชีวิตฉันเปลี่ยนให้เธอ
นะผม
สวัสดีค่ะคุณปลา
ครับสวัสดีครับผม
สบายดีนะคะ
ครับผม
ค่ะ ก็เข้ามาในร้านก็เห็นลูกค้าเต็มไปหมด ก็ดีใจด้วย แล้วก็ขอให้ทุกปีทุกปีของ Finale Wedding เจริญขึ้นมาก ๆ มีเงินเป็น แสนแสนล้าน
โอ้โห เอา
<laughs> ขอให้ทุกคน เอ่อ เวลาจะแต่งงาน ก็คิดถึง Finale Wedding ด้วยนะคะ ค่ะ ขอให้วันเกิดที่ผ่านมาพอดีพี่ไม่ค่อยสบาย ก็เลยไม่ได้มา ก็ ถือโอกาส อวยพรให้คุณปลา
ครับผม
ในวันเกิดมีความสุขมาก ๆ ก็ Happy Birthday ย้อนหลัง
ครับ
นะคะ ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างคิดอะไรขอให้สมดังปรารถนาทุกประการ
ครับผม ครับ
ขอให้ ลูกเต้าก็มีแต่ความเจริญ เชื่อฟังพ่อแม่
สา
นะคะ ค่ะ <laughs>
ปลื้มปิ่ม ปลื้ม
ปลื้ม <laughs>
ก็ใช้ไปวันวัน